โครงการมักกะสันคอมเพล็กซ์เป็นแผนพัฒนาที่ดินกว่า 700 ไร่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ ดึงเม็ดเงินจากนักลงทุนเข้ามาปรับสภาพคล่อง ขณะนี้กำลังเดินหน้าไปอย่างต่อเนื่อง โดยรูปแบบของการลงทุนที่พร้อมให้เอกชนเข้ามาเช่าพื้นที่เป็นระยะเวลา 30 ปี สร้างเป็นศูนย์การแสดงสินค้า โครงการ Entertainment Complex อาคารสำนักงานให้เช่า โรงแรม และเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ แม้โครงการจะยังไม่ชัดเจน แต่ส่วนหนึ่งก็เกิดกระแสต่อต้านจากภาคประชาสังคม ซึ่งผู้ว่าการรถไฟยอมรับว่าจำเป็นต้องเดินหน้าโครงการ แต่จะพยายามหาจุดร่วมกันให้ดีที่สุด
ยังไงก็ต้องมีพื้นที่สีเขียวนะครับเราคงไม่ทำแบบเอกชนนะครับที่มีพื้นที่เท่าไหร่ก็สร้างหมดนะฮะ ก็คงจะมีพื้นที่สีเขียวซึ่ง ที่คุยไว้กับทางคณะกรรมการนะครับที่ผมขอลักษณะเป็นแค่นโยบายไว้คือว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยจะมีมากกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับอันนี้ยืนยันนะครับว่าจะมีมากกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่านะครับคือผมเองผมอยากให้เห็นพื้นที่สีเขียวเยอะๆเพียงขณะเดียวกันเนี่ย เราคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่านี่รถไฟก็หนี้สินเยอะถ้าบอกไปทำพื้นที่สีเขียวหมดอย่างที่มีบางกลุ่มเรียกร้องนะครับผมถามว่าแล้วหนี้ของรถไฟใครรับผิดชอบ ใช่ไหมครับ นะฮะคือมันต้องหาจุดที่มันไปด้วยกันได้ทั้งสองด้านนะฮะ
แต่โครงการดังกล่าวก็เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสจากหลายเครือข่าย ที่เรียกร้องให้รฟท.ทบทวน ว่าจะช่วยแก้ปัญหาทางการเงินให้การรถไฟได้จริง และยั่งยืนหรือไม่ การเพิ่มจำนวนศูนย์การค้าในพื้นที่ใกล้เคียงกันจำเป็นมากน้อยเพียงใด และจะคุ้มค่ากับคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพ ที่ต้องเผชิญกับการจราจรที่ติดขัดมากขึ้นอย่างไร
ในบริบทของเมืองทั้งหมดในมหานครนี้ทั้งหมดเนี่ย อะไรที่เราขาด พอมองในจุดนั้นปั๊บเราก็จะเห็นว่า ดูจาก สิ่งที่เราทราบตามข่าวทั้งหมดนะฮะ เราไม่เห็นว่ากรุงเทพขาดอะไรเลยที่กำลังจะสร้างใหม่ในพื้นที่แห่งนั้น
ถ้าคุณจะบริหารจัดการพื้นที่ของการรถไฟที่มันมีอยู่ทั้งประเทศเนี่ย แล้วทำให้มันดีขึ้นแล้วทำให้มันเกิดรายได้เนี่ย ผมว่าตัวนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้ปัญหา ทั้งหมดเลยแต่ว่ามันอาจจะเป็นการบูรณาการพื้นที่ทั้งหมดของการรถไฟเนี่ยทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นให้มันครบถ้วนในด้านต่างๆมากขึ้น มันก็แก้ได้ไม่ใช่หรือ
ขณะที่ชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าชุมชนนิคมรถไฟมักกะสัน มีทั้งกังวลเรื่องการประกอบธุรกิจที่อาจจะต้องจบลงพร้อมกับการเกิดขึ้นของโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ แต่บางคนก็รับได้กับความเปลี่ยนแปลง เพราะมองว่าเป็นอีกก้าวของการพัฒนากรุงเทพมหานคร สู่ความเป็นผู้นำด้านเศรษฐกิจ
เพราะว่ามันก็ไม่ใช่บ้านหรือว่าที่ดินเราอะ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้ามันต้องย้ายไปก็ตามกฎกติกา
ก็คือว่าเขาคงอาจจะเห็นว่าที่เนี่ยสามารถทำประโยชน์ให้กับการรถไฟได้มาก
รู้มานานแล้วครับ เพราะว่า ตั้ง กี่รัฐบาลกี่ยุคกี่สมัยเขาก็ พัฒนาจะพัฒนาที่นี่แล้ว แต่คือไม่มีรัฐบาลไหนที่จะทำลงมาทำจริงๆ ใจจริงอยากจะให้เหลือ โรงงานมักกะสันไว้ด้วย เพราะตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองร5เขาสร้างมาก็ นานมาพอสมควร117 ปีครับ
แม้การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีแนวคิดจัดการให้สมดุลระหว่างพื้นที่เชิงพาณิชย์และพื้นที่สีเขียว เพื่อให้ย่านมักกะสันเป็นทั้งย่านการค้าและยังคงความเป็นปอดของคนกรุงเทพ แต่ความชัดเจนจะออกมายังจุดที่ทุกฝ่ายในสังคมยอมรับร่วมกันได้หรือไม่คงเป็นโจทย์สำคัญที่ต้องจับตามอง เจวลีวิจารณ์จิต NBT News Focus